แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าชีวิตของตลกดังในวัย หกสิบสาม ปีอย่างพี่ชูษีเชิญยิ้มจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเรื่องราวและประวัติของตลกดังอย่างพี่ชูษีเชิญยิ้มเป็นตลกที่มีความสามารถมากทั้งร้องเพลงก็เพราะแสดงหนังก็เก่งเล่นละครก็เก่งนะครับและก็ยังมีผลงานซิทคอมเล่นตลกเรียกว่าพี่ชูษีนั้นก็เก่งรอบด้านกันเลยนะครับและก็มีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสายแต่ปัจจุบันพี่ชูษีนะครับกลับไม่ยอมรับงานในวงการทั้งๆที่ยังมีคนจ้างอยู่มีคนให้แสดงหนังแสดงละครอยู่ทำไมนะครับเจ้าตัวถึงไม่ยอมรับงานเรื่องนี้มีที่มาเมื่อพี่ชูษีมีโอกาสได้ไปกราบหลวงตาสิ้นคิดหรือหลวงตาสินทรัพย์ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตำบลช่องแม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีพอมีโอกาสได้ศึกษาธรรมะกับหลวงตาแล้วพี่ชูษีก็ตัดสินใจขอเป็นลูกศิษย์แล้วก็ได้อาศัยอยู่ที่วัดกับหลวงตาแล้วก็ได้เรียนรู้ธรรมะจากหลวงตาจึงทำให้พี่ชูษีกลายเป็นคนใหม่จากคนที่ดื่มเหล้าเที่ยวเตร่เฮฮาก็เลิกได้นะครับแล้วก็นั่งสมาธิได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงจนทำให้ใจเย็นลงมีสมาธิมากขึ้นสำหรับงานในวงการตอนนี้ตนเองก็ไม่ค่อยได้รับแล้วแล้วก็ตั้งสัจจะเอาไว้ว่าถ้าไม่ได้ ห้าหมื่น บาทต่อวันก็ไม่ไปซึ่งการตั้งราคาแบบนี้เป็นการปฏิเสธแบบไกลๆนะครับซึ่งพี่ชูษีก็อยู่ที่วัดเป็นหลักนานๆก็จะกลับบ้านทีสำหรับประวัติของพี่ชูษีเชิญยิ้มมีชื่อจริงว่านายชำนาญชัยเสนาปัจจุบันก็ได้ใช้ชื่อว่าชิติสันชัยเสนาเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปีเกิดที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีพ่อก็ได้ทิ้งไปตั้งแต่แม่ท้องได้สามเดือนนะครับชีวิตตอนเป็นเด็กของพี่ชูษีนั้นก็ลำบากมากต้องทำงานทุกอย่างตั้งแต่เด็กๆพอเรียนจบป สี่ เพื่อนๆก็ชวนไปประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุจทรหรือสถานีวิทยุจังหวัดทหารบกลพบุรีซึ่งก็เป็นรายการของคุณอาประจวบจำปาทองปรากฏว่าตกรอบแรกนะครับหลังจากนั้นก็ไปประกวดเป็นครั้งที่สองรอบนี้ก็ตกรอบอีกเช่นเคยต่อมาก็ไปประกวดครั้งที่สามครั้งนี้ถ้าไม่ชนะก็ต้องเลิกการประกวดร้องเพลงอย่างแน่นอนครั้งที่สามก็ได้ไปประกวดที่เวทีวสปหรือสถานีวิทยุศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีเจ้าของรายการก็คือคุณพรพรนารายณ์ปรากฏว่าพี่ชูษีชนะเลิศด้วยเพลงรักคนชื่อน้อยของเพชรโพธารามคุณพรพรนารายณ์จึงได้ชวนไปอยู่ในวงด้วยพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าศักดิ์ศรีศรีเมืองลบหลังจากนั้นพี่ชูษีก็ได้มีผลงานเพลงออกมาอย่างมากมายนะครับซึ่งในวงก็จะมีนักร้องดังๆอยู่ด้วยเช่นคุณสัญญาพรนารายณ์คุณน้ำอ้อยพรวิเชียรคุณโรจน์เมืองลบคุณศักดาฟ้าอุทัยคุณแววมยุราเป็นต้นอยู่ที่นี่ได้ระยะหนึ่งก็ลาออกจากนั้นก็ไปอยู่กับวงดนตรีอื่นๆอีกหลายวงจนมาถึงวงของพี่เป้าสายันสัญญาก็มีโอกาสได้เล่นตลกกับคุณจุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก ต่อมาก็ได้ลาออกจากวงของพี่เป้าแล้วก็ได้มาอยู่กับวงของคุณสอนชัยเมฆวิเชียรแล้วก็ได้เล่นตลกอย่างเต็มตัวโดยร่วมเล่นกับคุณอายอดนครนายกเล่นได้สักพักก็ลาออกมาเล่นตามคาเฟ่คณะตลกที่พี่ชูศรีอยู่เป็นคณะแรกก็คือคณะจันจ๋าต่อมาก็มาอยู่กับคณะหอมหวนและคณะลำโพงจนต่อมาก็ได้มาเล่นกับคณะเชิญยิ้มยุคอวกาศพี่ชูศรีอยู่กับคณะเชิญยิ้มยุคอวกาศจนเชิญยิ้มแยกย้ายกันไปเติบโตนะครับพี่ชูศรีก็ได้ไปอยู่กับคุณศรีหนุ่มซึ่งก็อยู่ได้พักหนึ่งก็ลาออกแล้วก็มาตั้งคณะเป็นของตัวเองในตอนนั้นก็มีสมาชิกที่เป็นยอดตลกแห่งยุคในปัจจุบันนะครับก็คือพี่เท่งเถิดเทิงและพี่โหน่งชาชาชาและคุณนุ้ยเชิญยิ้มนะครับต่อมาคุณเปียกปากน้ำโพก็ได้ชวนไปอยู่กับคณะของป่าเทพโพงามอยู่ได้ประมาณสองเดือนก็ลาออกเนื่องจากว่าพี่ชูศรีนั้นไม่ทันมุกของป่าเทพจากนั้นก็ไปอยู่กับป่าโนตเชิญยิ้มแล้วก็ได้ลาออกไปตั้งคณะกับพี่ถั่วและเชิญยิ้มแล้วใช้ชื่อว่าถั่วและชูศรีเชิญยิ้มพี่ชูศรีมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กับภาพยนตร์เรื่องผีแม่ไม้หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานตามมาอีกประมาณ ยี่สิบ เรื่องเรื่องล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเรื่องรักแรกโคตรลืมยากแล้วก็มีผลงานการแสดงละครประมาณ ห้าสิบ กว่าเรื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีอยู่ สอง เรื่องก็คือเรื่องแม่ปูเปรี้ยวกับเรื่องไมโครโฟนม่วนป่วนรักแล้วก็ยังมีผลงานซิทคอมรายการตลกต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ยังได้ปั้นตลกเด็กก็คือออสปากดีให้แฟนๆได้รู้จักอีกด้วยนะครับแต่ทว่าจากนี้ไปเราอาจจะไม่ได้เห็นผลงานของพี่ชูศรีอีกก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชีวิตคู่ก็เคยอยู่กินกับคุณนกเชิญยิ้มมาระยะหนึ่งแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็มีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งชื่อชยาภาพงสุภาชาคริตปัจจุบันนี้นะครับพี่ชูศรีเชิญยิ้มก็ได้ไปศึกษาธรรมะอย่างเต็มตัวแล้วนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยครับพี่ชูศรีเชิญยิ้ม